สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคน มากินข้าวนำยายน้อย มาแบบหิวอีกแล้วค่ะ หิว หิว มาเด้อ มาเด้อ ลาบ มื้อนี้กินข้าวสวย บ่มีหยังมากมาย มาฮอดกะซัดกันโลด ลาบหมู ผัดปลาดุก ผัดปลาดุกแซ่บค่ะ มาแบบธรรมดา มื้อนี้บ่มีหยังมากมาย ผัดเผ็ดปลาดุกแซ่บ เป็นแม่ค้า บ่มีเวลากินฮอดข้าวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินข้าวถุงเด้อ บ่ได้กิน บ่ได้เฮ็ดเอง ผัดปลาดุก แซ่บแซ่บ มันหยังบุ บ่ฮู้คือกัน มีคนเพิ่นเอามาฝาก ลาบหมู มันมีเวลากินฮอดข้าวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดของขายก็เฮ็ดแท้ เฮ็ดว่า เฮาเฮ็ดผู้เดียวเนาะ มีผู้ใดซ่อย หันซ้ายหันขวา หันขวาหันซ้ายอยู่หั่นแหละ แล่นใต้แล่นเหนืออยู่หั่นแหละ บ่เฮ็ดบ่หาก็บ่ได้กิน แล้วเฮาบ่มีผู้ใดมาซอกมาหาให้กิน บ่มีเวลากินฮอดข้าว บางทีมันเมื่อยมันกินข้าวบ่ลง สั่นยอกๆๆๆๆ อยู่ เมื่อยมาละ ผัดเผ็ดปลาดุก กินข้าวเสร็จแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วก็เทศห่อหมก ขออนุญาตเด้อค่ะ โอ้ มันหยังน้อนี่เนาะ คล้ายๆ หมูสะเต๊ะอีหยังจักอย่างนี่แหละ มือแม่ค้ากันเลย เล็บบ่มีละ มือยายน้อยเปียกตลอดเวลา มันก็เลย เล็บก็เหี่ยนเข้าเหี่ยนเข้าละ อยู่เฮือนเฮาก็เฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่จับอยู่พอปานนั้น แล้วเราออกไปขายของก็จับอยู่พอปานนั้น บ่มีโอกาสแห้ง มีโอกาสแห้งแต่เวลานอน ลาบหมู ผัดเผ็ดปลาดุก คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังมากมายเนาะ คันบ่มาก็คิดฮอดพี่น้องป้องปาย คิดฮอด FC มานิดหนึ่ง มาแวบหนึ่งกันยังดี คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมาย มาขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามาชมคลิปให้ยายน้อย มากดไลค์กดแชร์ มากดติดตาม มาคอมเมนต์ให้ยายน้อยเนาะ มาชมคลิปให้ยายน้อย ยายน้อยก็ขอขอบบุญขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคน ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยจ้า อิ่ม เวลาหิวๆ มันกินบ่ได้นะ มันจุก มันหิวเพราะมันเมื่อยพร้อม ก็เลยจุกพี่น้องป้องปายเลย คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้เด้อ ขอขอบบุญขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคน ญาติพี่น้อง FC สวัสดีจ้า อิ่มแล้วจ้า บ๊ายบาย